ข้าไหว้ไป
เราไปรีบไปกันเถอะ
โอ้ยเหนื่อยสาวอ่ะ เอ้ยลูกผัวลูกข้าไปไหนหมดแล้วอ๋อถึงต้องดีต้องไปหาลูกผัวของข้าก่อนบ๊ายบาย
พี่ไพไหมคะ ลูกศิษย์สมุทรแม่กลับมาแล้วหม่อมฉันกลับมาแล้วไหมคะ พี่ไพไหมคะ หรือว่าพี่ไพจะหนีไปแล้ว พี่ไพพี่ไพหนีฉันไปแล้วใช่ไหม พี่ไพ ฉันจะไปตามตัวพี่กลับมา
อ้าว ต้องเป็นนางเงือกแน่ๆทิ้งผัวของกูของข้าไป เดี๋ยวไม่เอา พี่ไพ ลูกศิษย์อยู่ไหน พี่ไพ ลูกศิษย์
หลังจากที่นางผีเสื้อสมุทร ออกตามหาทั้งสาม จากนั้นทั้งสามก็มาหาพระฤาษีที่เกาะแก้วพิสดาร
พี่ไพ พี่ไพ พี่ไพพี่ไพ พี่ไพอยู่ไหน อีนางเงือก เธอพาผัวของฉันหนีไปทำไม เอาผัวของฉันกลับมาลูกศิษย์
น้องตามมาเอง
ทำไมพี่ไพก็แบบนี้
อาจารย์ช่วยข้าด้วย
ข้าโกรธแล้วนะ พระฤาษีปล่อยผัวข้ามาเดี๋ยวนี้
โอ๊ย เจ้าไม่สามารถเข้ามาในเกาะแก้วได้
ข้าเข้าไปพี่ภัยต้องเป็นของข้า คนของมันแรงจริงๆ
แม่สอนพี่ข้าด้วย
พี่ภัย
ข้ากลัวมัน
พี่ภัยช่วยน้องด้วยพี่ภัยช่วยน้องด้วย พี่ภัย พระฤาษีปล่อยผัวข้าเดี๋ยวนี้ปล่อยผัวพี่ไพ่มานะ ไอพี่ภัยมาเดี๋ยวนี้ พี่ภัย พี่ภัยช่วยด้วยพี่ค่ะ พี่ภัยค่ะ พี่ภัย พี่ภัย ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ พี่ภัย พี่ภัยกลับมานะพี่ภัย พี่ภัย พี่ภัยจะทำอะไรอ่ะ พี่ภัยจะทำอะไร พี่ภัย พี่ภัย โอ้ยยังไม่ตายพี่ภัย พี่ภัย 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 โอ้ยพี่ภัย โอ้ พี่ภัย พี่ภัย
หลังจากางยักษ์สิ้นใจ พระอภัยมณีและสินสมุทรได้มาลาพระฤาษีเพื่อพาสินสมุทรกลับเมือง
พระท่านตาข้าจะมาขอลาข้าจะกลับ เมืองของข้า ข้าขอทูลลาพระท่านตา
โอ้ โชคดีแล้วเจ้ากลับอะไรล่ะ
โชเล่
ฮะ
โชเล่ เดี๋ยวลูกน้องมารับ
คือบอกรถลุงน้องไป
ไปกับโชเล่แหละ
เนาะ โชคดีกันนะ
ข้าขอลาก่อนพระท่านตา
เด็กดีไหมคะ
ต้องไปแล้วล่ะ พี่ไปก่อนนะครับ
7 ปี 7 ปี 9 ปีผ่านไปนางเงือกได้คลอดลูก 9 ปีผ่านไปนางเงือกได้คลอดลูกที่มีกับพระอภัยมณีมีชื่อว่าสุดสาคร